จักรยานชำรุดเสียหายเรามาบริการซ่อมจักรยานถึงที่บ้านหน้าบ้านหน้าเรือนท่านบริการกันตรงนี้แล้วนะครับหน่วยบริการรับซ่อมจักรยานอุปกรณ์อะไหล่จักรยานทั้งเก่าและใหม่นะต้องการจะซ่อมต้องการจะปะยางต้องการจะเปลี่ยนโซ่เราก็มาบริการซ่อมให้ถึงหน้าบ้านหน้าเรือนท่านครับพี่น้องที่อยู่ด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวาหากท่านมีจักรยานที่ชำรุดต้องการให้เราซ่อมแซมดูแลจักรยานเราก็มาบริการท่านแล้วนะครับนะทั้งจักรยานเก่าและจักรยานที่มีปัญหาฟื้นฟูจักรยานต้องการซ่อมแซมเราก็ยินดีนะดูให้ฟรีเลยนะครับเรียกใช้บริการทีมงานซ่อมแซมจักรยานวันนี้มาบริการท่านถึงหน้าบ้านหน้าเรือนกันเลยนะครับราคาไม่แพงให้เราเช็คดูได้ก่อนนะครับนะไม่ต้องกลัวว่าจะเสียสตุ้งสตังค์ท่านมีจักรยานแบบธรรมดาคันเล็กคันใหญ่นะจักรยานเกียร์เราก็ยินดีดูแลซ่อมแซมให้นะครับหรือเป็นจักรยานของน้องๆหนูๆไว้ปั่นเล่นปั่นไปโรงเรียนหากจักรยานท่านเสียก็นำมาเช็คดูได้ก่อนนะครับศูนย์รับซ่อมจักรยานบริการหน้าบ้านหน้าเรือนท่านมาถึงที่ถึงทางมาถึงหน้าบ้านหน้าเรือนท่านแล้วก็เรียกใช้ศูนย์รับซ่อมจักรยานเคลื่อนที่ตรงนี้ได้เลยนะครับหากท่านมีจักรยานที่ชำรุดเสียหายหรือท่านต้องการให้เราตรวจเช็คเปลี่ยนอะไหล่เราก็มีอะไหล่มาพร้อมนะเครื่องไม้เครื่องมือช่างวันนี้อุปกรณ์เดินทางมาถึงที่กันเลยทีเดียวนะครับนะเอามาตรวจเอามาเช็คเอามาดูก่อนได้นะครับนะแล้วตัดสินใจจะซ่อมหรือไม่ซ่อมเดี๋ยวบอกช่างของเราได้เลยช่างของเราใจดีมีความสามารถวันนี้เดินทางมาบริการซ่อมจักรยานให้ถึงหน้าบ้านหน้าเรือนท่านนะครับนำจักรยานของท่านมาตรวจเช็คได้เลยนะอยากจะซ่อมอยากจะดูแลจักรยานฟื้นฟูให้ใช้งานได้ดีเราก็มาบริการท่านตรงนี้กันแล้วเชิญแวะมาใช้บริการกันได้เลยนะครับท่านจะเปลี่ยนบันไดถีบนะสายเบรกเปลี่ยนโซ่เปลี่ยนยางหรือมีส่วนไหนหักงอนะก็เอามาดูได้ก่อนนะครับฟื้นฟูจักรยานคันเก่าประหยัดเวลาประหยัดค่าใช้จ่ายใช้งานได้นะศูนย์รับซ่อมจักรยานมาบริการกันตรงนี้แล้วท่านก็แวะมาเรียกใช้บริการกันได้เลยครับ ทีมงานของเราเดินทางมากันตรงนี้มีจักรยานที่ชำรุดแล้วถ้าขายเป็นเศษเหล็กก็ได้ราคาไม่เยอะครับแต่ถ้าเอามาซ่อมแซมฟื้นฟูให้ใช้งานได้ยังได้ประโยชน์นะครับนะใช้สอยในบ้านในเรือนปั่นออกกำลังกายปั่นเล่นปั่นใช้งานเราก็มาบริการฟื้นฟูจักรยานของท่านถึงหน้าบ้านหน้าเรือนนะเชิญเลยครับเรียกใช้บริการหน่วยทีมงานรับซ่อมจักรยานเคลื่อนที่ของเราได้วันนี้มาบริการท่านถึงหน้าบ้านหน้าเรือนท่านแล้วมีจักรยานที่อยากให้เราซ่อมแซมฟื้นฟูมาพร้อมอะไหล่เครื่องไม้เครื่องมือวันนี้ช่างเตรียมมาพร้อมบริการท่านเช็คดูได้ก่อนจะซ่อมหรือจะเปลี่ยนอะไรอย่างไรก็ค่อยบอกช่างเราอ่าวันนี้มาแล้วอย่าให้เสียโอกาสอย่าให้เสียเวลายกมาให้ดูยกมาให้เช็คเรายินดีบริการดูให้ฟรีเลยนะครับเรียกหน่วยบริการของเราได้ทันทีที่รถหน่วยบริการตรงนี้เลยนะครับจักรยานชำรุดเสียหายเรามาบริการซ่อมจักรยานถึงที่บ้านหน้าบ้านหน้าเรือนท่านบริการกันตรงนี้แล้วนะครับ หน่วยบริการรับซ่อมจักรยานอุปกรณ์อะไหล่จักรยานทั้งเก่าและใหม่นะต้องการจะซ่อมต้องการจะปะยางต้องการจะเปลี่ยนโซ่เราก็มาบริการซ่อมให้ถึงหน้าบ้านหน้าเรือนท่านครับพี่น้องที่อยู่ด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวาหากท่านมีจักรยานที่ชำรุดต้องการให้เราซ่อมแซมดูแลจักรยาน เราก็มาบริการท่านแล้วนะครับนะทั้งจักรยานเก่าและจักรยานที่มีปัญหาฟื้นฟูจักรยานต้องการซ่อมแซมเราก็ยินดีนะดูให้ฟรีเลยนะครับเรียกใช้บริการทีมงานซ่อมแซมจักรยานวันนี้มาบริการท่านถึงหน้าบ้านหน้าเรือนกันเลยนะครับราคาไม่แพงให้เราเช็คดูได้ก่อนนะครับนะไม่ต้องกลัวว่าจะเสียสตุ้งสตังค์ท่านมีจักรยานแบบธรรมดาคันเล็กคันใหญ่จักรยานเกียร์เราก็ยินดีดูแลซ่อมแซมให้นะครับหรือเป็นจักรยานของน้องๆหนูๆไว้ปั่นเล่นปั่นไปโรงเรียนหากจักรยานท่านเสียก็นำมาเช็คดูได้ก่อนนะครับศูนย์รับซ่อมจักรยานบริการหน้าบ้านหน้าเรือนท่านมาถึงที่ถึงทางมาถึงหน้าบ้านหน้าเรือนท่านแล้วก็เรียกใช้ศูนย์รับซ่อมจักรยานเคลื่อนที่ตรงนี้ได้เลยนะครับหากท่านมีจักรยานที่ชำรุดเสียหายหรือท่านต้องการให้เราตรวจเช็คเปลี่ยนอะไหล่เราก็มีอะไหล่มาพร้อมนะเครื่องไม้เครื่องมือช่างวันนี้อุปกรณ์เดินทางมาถึงที่กันเลยทีเดียวนะครับนะเอามาตรวจเอามาเช็คเอามาดูก่อนได้นะครับนะแล้วตัดสินใจจะซ่อมหรือไม่ซ่อมเดี๋ยวบอกช่างของเราได้เลยช่างของเราใจดีมีความสามารถวันนี้เดินทางมาบริการซ่อมจักรยานให้ถึงหน้าบ้านหน้าเรือนท่านนะครับนำจักรยานของท่านมาตรวจเช็คได้เลยนะอยากจะซ่อมอยากจะดูแลจักรยานฟื้นฟูให้ใช้งานได้ดีเราก็มาบริการท่านตรงนี้กันแล้วเชิญแวะมาใช้บริการกันได้เลยนะครับท่านจะเปลี่ยนบันไดถีบสายเบรกเปลี่ยนโซ่เปลี่ยนยางหรือมีส่วนไหนหักงอนะก็เอามาดูได้ก่อนนะครับฟื้นฟูจักรยานคันเก่าประหยัดเวลาประหยัดค่าใช้จ่ายใช้งานได้นะศูนย์รับซ่อมจักรยานมาบริการกันตรงนี้แล้วท่านก็แวะมาเรียกใช้บริการกันได้เลยครับ ทีมงานของเราเดินทางมากันตรงนี้มีจักรยานที่ชำรุดแล้วถ้าขายเป็นเศษเหล็กก็ได้ราคาไม่เยอะครับแต่ถ้าเอามาซ่อมแซมฟื้นฟูให้ใช้งานได้ยังได้ประโยชน์นะครับนะใช้สอยในบ้านในเรือนปั่นออกกำลังกายปั่นเล่นปั่นใช้งานเราก็มาบริการฟื้นฟูจักรยานของท่านถึงหน้าบ้านหน้าเรือนนะเชิญเลยครับเรียกใช้บริการหน่วยทีมงานรับซ่อมจักรยานเคลื่อนที่ของเราได้วันนี้มาบริการท่านถึงหน้าบ้านหน้าเรือนท่านแล้วมีจักรยานที่อยากให้เราซ่อมแซมฟื้นฟูมาพร้อมอะไหล่เครื่องไม้เครื่องมือวันนี้ช่างเตรียมมาพร้อมบริการท่านเช็คดูได้ก่อนจะซ่อมหรือจะเปลี่ยนอะไรอย่างไรก็ค่อยบอกช่างเราอ่าวันนี้มาแล้วอย่าให้เสียโอกาสอย่าให้เสียเวลายกมาให้ดูยกมาให้เช็คเรายินดีบริการดูให้ฟรีเลยนะครับเรียกหน่วยบริการของเราได้ทันทีที่รถหน่วยบริการตรงนี้เลยนะครับจักรยานชำรุดเสียหายเรามาบริการซ่อมจักรยานถึงที่บ้านหน้าบ้านหน้าเรือนท่านบริการกันตรงนี้แล้วนะครับหน่วยบริการรับซ่อมจักรยานอุปกรณ์อะไหล่จักรยานทั้งเก่าและใหม่นะต้องการจะซ่อมต้องการจะปะยาง ต้องการจะเปลี่ยนโซ่เราก็มาบริการซ่อมให้ถึงหน้าบ้านหน้าเรือนท่านครับพี่น้องที่อยู่ด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวาหากท่านมีจักรยานที่ชำรุดต้องการให้เราซ่อมแซมดูแลจักรยานเราก็มาบริการท่านแล้วนะครับนะทั้งจักรยานเก่าและจักรยานที่มีปัญหาฟื้นฟูจักรยานต้องการซ่อมแซมเราก็ยินดีนะดูให้ฟรีเลยนะครับเรียกใช้บริการทีมงานซ่อมแซมจักรยานวันนี้มาบริการท่านถึงหน้าบ้านหน้าเรือนกันเลยนะครับราคาไม่แพงให้เราเช็คดูได้ก่อนนะครับนะไม่ต้องกลัวว่าจะเสียสตุ้งสตังค์ท่านมีจักรยานแบบธรรมดาคันเล็กคันใหญ่จักรยานเกียร์เราก็ยินดีดูแลซ่อมแซมให้นะครับหรือเป็นจักรยานของน้องๆหนูๆไว้ปั่นเล่นปั่นไปโรงเรียนหากจักรยานท่านเสียก็นำมาเช็คดูได้ก่อนนะครับศูนย์รับซ่อมจักรยานบริการหน้าบ้านหน้าเรือนท่านมาถึงที่ถึงทางมาถึงหน้าบ้านหน้าเรือนท่านแล้วก็เรียกใช้ศูนย์รับซ่อมจักรยานเคลื่อนที่ตรงนี้ได้เลยนะครับหากท่านมีจักรยานที่ชำรุดเสียหายหรือท่านต้องการให้เราตรวจเช็คเปลี่ยนอะไหล่เราก็มีอะไหล่มาพร้อมนะเครื่องไม้เครื่องมือช่างวันนี้อุปกรณ์เดินทางมาถึงที่กันเลยทีเดียวนะครับนะเอามาตรวจเอามาเช็คเอามาดูก่อนได้นะครับนะแล้วตัดสินใจจะซ่อมหรือไม่ซ่อมเดี๋ยวบอกช่างของเราได้เลยช่างของเราใจดีมีความสามารถวันนี้เดินทางมาบริการซ่อมจักรยานให้ถึงหน้าบ้านหน้าเรือนท่านนะครับนำจักรยานของท่านมาตรวจเช็คได้เลยนะอยากจะซ่อมอยากจะดูแลจักรยานฟื้นฟูให้ใช้งานได้ดีเราก็มาบริการท่านตรงนี้กันแล้วเชิญแวะมาใช้บริการกันได้เลยนะครับท่านจะเปลี่ยนบันไดถีบสายเบรกเปลี่ยนโซ่เปลี่ยนยางหรือมีส่วนไหนหักงอนะก็เอามาดูได้ก่อนนะครับฟื้นฟูจักรยานคันเก่าประหยัดเวลาประหยัดค่าใช้จ่ายใช้งานได้ศูนย์รับซ่อมจักรยานมาบริการกันตรงนี้แล้วท่านก็แวะมาเรียกใช้บริการกันได้เลยครับ ทีมงานของเราเดินทางมากันตรงนี้มีจักรยานที่ชำรุดแล้วถ้าขายเป็นเศษเหล็กก็ได้ราคาไม่เยอะครับแต่ถ้าเอามาซ่อมแซมฟื้นฟูให้ใช้งานได้ยังได้ประโยชน์นะครับนะใช้สอยในบ้านในเรือนปั่นออกกำลังกายปั่นเล่นปั่นใช้งานเราก็มาบริการฟื้นฟูจักรยานของท่านถึงหน้าบ้านหน้าเรือนนะเชิญเลยครับเรียกใช้บริการหน่วยทีมงานรับซ่อมจักรยานเคลื่อนที่ของเราได้วันนี้มาบริการท่านถึงหน้าบ้านหน้าเรือนท่านแล้วมีจักรยานที่อยากให้เราซ่อมแซมฟื้นฟูมาพร้อมอะไหล่เครื่องไม้เครื่องมือวันนี้ช่างเตรียมมาพร้อมบริการท่านเช็คดูได้ก่อนจะซ่อมหรือจะเปลี่ยนอะไรอย่างไรก็ค่อยบอกช่างเราอ่ะวันนี้มาแล้วอย่าให้เสียโอกาสอย่าให้เสียเวลายกมาให้ดูยกมาให้เช็คเรายินดีบริการดูให้ฟรีเลยนะครับเรียกหน่วยบริการของเราได้ทันทีที่รถหน่วยบริการตรงนี้เลยนะครับจักรยานชำรุดเสียหายเรามาบริการซ่อมจักรยานถึงที่บ้านหน้าบ้านหน้าเรือนท่านบริการกันตรงนี้แล้วนะครับหน่วยบริการรับซ่อมจักรยานอุปกรณ์อะไหล่จักรยานทั้งเก่าและใหม่นะต้องการจะซ่อมต้องการจะปะยางต้องการจะเปลี่ยนโซ่ เราก็มาบริการซ่อมให้ถึงหน้าบ้านหน้าเรือนท่านครับพี่น้องที่อยู่ด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวาหากท่านมีจักรยานที่ชำรุดต้องการให้เราซ่อมแซมดูแลจักรยาน เราก็มาบริการท่านแล้วนะครับนะทั้งจักรยานเก่าและจักรยานที่มีปัญหาฟื้นฟูจักรยานต้องการซ่อมแซมเราก็ยินดีนะดูให้ฟรีเลยนะครับเรียกใช้บริการทีมงานซ่อมแซมจักรยานวันนี้มาบริการท่านถึงหน้าบ้านหน้าเรือนกันเลยนะครับราคาไม่แพงให้เราเช็คดูได้ก่อนนะครับนะไม่ต้องกลัวว่าจะเสียสตุ้งสตังค์ท่านมีจักรยานแบบธรรมดาคันเล็กคันใหญ่จักรยานเกียร์เราก็ยินดีดูแลซ่อมแซมให้นะครับหรือเป็นจักรยานของน้องๆหนูๆไว้ปั่นเล่นปั่นไปโรงเรียนหากจักรยานท่านเสียก็นำมาเช็คดูได้ก่อนนะครับศูนย์รับซ่อมจักรยานบริการหน้าบ้านหน้าเรือนท่านมาถึงที่ถึงทางมาถึงหน้าบ้านหน้าเรือนท่านแล้วก็เรียกใช้ศูนย์รับซ่อมจักรยานเคลื่อนที่ตรงนี้ได้เลยนะครับหากท่านมีจักรยานที่ชำรุดเสียหายหรือท่านต้องการให้เราตรวจเช็คเปลี่ยนอะไหล่เราก็มีอะไหล่มาพร้อมนะเครื่องไม้เครื่องมือช่างวันนี้อุปกรณ์เดินทางมาถึงที่กันเลยทีเดียวนะครับนะเอามาตรวจเอามาเช็คเอามาดูก่อนได้นะครับนะแล้วตัดสินใจจะซ่อมหรือไม่ซ่อมเดี๋ยวบอกช่างของเราได้เลยช่างของเราใจดีมีความสามารถวันนี้เดินทางมาบริการซ่อมจักรยานให้ถึงหน้าบ้านหน้าเรือนท่านนะครับนำจักรยานของท่านมาตรวจเช็คได้เลยนะอยากจะซ่อมอยากจะดูแลจักรยานฟื้นฟูให้ใช้งานได้ดีเราก็มาบริการท่านตรงนี้กันแล้วเชิญแวะมาใช้บริการกันได้เลยนะครับท่านจะเปลี่ยนบันไดถีบนะสายเบรกเปลี่ยนโซ่เปลี่ยนยางหรือมีส่วนไหนหักงอนะก็เอามาดูได้ก่อนนะครับฟื้นฟูจักรยานคันเก่าประหยัดเวลาประหยัดค่าใช้จ่ายใช้งานได้นะศูนย์รับซ่อมจักรยานมาบริการกันตรงนี้แล้วท่านก็แวะมาเรียกใช้บริการกันได้เลยครับ ทีมงานของเราเดินทางมากันตรงนี้มีจักรยานที่ชำรุดแล้วถ้าขายเป็นเศษเหล็กก็ได้ราคาไม่เยอะครับแต่ถ้าเอามาซ่อมแซมฟื้นฟูให้ใช้งานได้ยังได้ประโยชน์นะครับนะใช้สอยในบ้านในเรือนปั่นออกกำลังกายปั่นเล่นปั่นใช้งานเราก็มาบริการฟื้นฟูจักรยานของท่านถึงหน้าบ้านหน้าเรือนนะเชิญเลยครับเรียกใช้บริการหน่วยทีมงานรับซ่อมจักรยานเคลื่อนที่ของเราได้วันนี้มาบริการท่านถึงหน้าบ้านหน้าเรือนท่านแล้วมีจักรยานที่อยากให้เราซ่อมแซมฟื้นฟูมาพร้อมอะไหล่เครื่องไม้เครื่องมือวันนี้ช่างเตรียมมาพร้อมบริการท่านเช็คดูได้ก่อนจะซ่อมหรือจะเปลี่ยนอะไรอย่างไรก็ค่อยบอกช่างเราอ่ะวันนี้มาแล้วอย่าให้เสียโอกาสอย่าให้เสียเวลายกมาให้ดูยกมาให้เช็คเรายินดีบริการดูให้ฟรีเลยนะครับเรียกหน่วยบริการของเราได้ทันทีที่รถหน่วยบริการตรงนี้เลยนะครับจักรยานชำรุดเสียหายเรามาบริการซ่อมจักรยานถึงที่บ้านหน้าบ้านหน้าเรือนท่านบริการกันตรงนี้แล้วนะครับหน่วยบริการรับซ่อมจักรยานอุปกรณ์อะไหล่จักรยานทั้งเก่าและใหม่นะต้องการจะซ่อมต้องการจะปะยางต้องการจะเปลี่ยนโซ่ เราก็มาบริการซ่อมให้ถึงหน้าบ้านหน้าเรือนท่านครับพี่น้องที่อยู่ด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวาหากท่านมีจักรยานที่ชำรุดต้องการให้เราซ่อมแซมดูแลจักรยานเราก็มาบริการท่านแล้วนะครับนะทั้งจักรยานเก่าและจักรยานที่มีปัญหาฟื้นฟูจักรยานต้องการซ่อมแซมเราก็ยินดีนะดูให้ฟรีเลยนะครับเรียกใช้บริการทีมงานซ่อมแซมจักรยานวันนี้มาบริการท่านถึงหน้าบ้านหน้าเรือนกันเลยนะครับราคาไม่แพงให้เราเช็คดูได้ก่อนนะครับนะไม่ต้องกลัวว่าจะเสียสตุ้งสตังค์ท่านมีจักรยานแบบธรรมดาคันเล็กคันใหญ่จักรยานเกียร์เราก็ยินดีดูแลซ่อมแซมให้นะครับหรือเป็นจักรยานของน้องๆหนูๆไว้ปั่นเล่นปั่นไปโรงเรียนหากจักรยานท่านเสียก็นำมาเช็คดูได้ก่อนนะครับศูนย์รับซ่อมจักรยานบริการหน้าบ้านหน้าเรือนท่านมาถึงที่ถึงทางมาถึงหน้าบ้านหน้าเรือนท่านแล้วก็เรียกใช้ศูนย์รับซ่อมจักรยานเคลื่อนที่ตรงนี้ได้เลยนะครับหากท่านมีจักรยานที่ชำรุดเสียหายหรือท่านต้องการให้เราตรวจเช็คเปลี่ยนอะไหล่เราก็มีอะไหล่มาพร้อมนะเครื่องไม้เครื่องมือช่างวันนี้อุปกรณ์เดินทางมาถึงที่กันเลยทีเดียวนะครับนะเอามาตรวจเอามาเช็คเอามาดูก่อนได้นะครับนะแล้วตัดสินใจจะซ่อมหรือไม่ซ่อมเดี๋ยวบอกช่างของเราได้เลยช่างของเราใจดีมีความสามารถวันนี้เดินทางมาบริการซ่อมจักรยานให้ถึงหน้าบ้านหน้าเรือนท่านนะครับนำจักรยานของท่านมาตรวจเช็คได้เลยนะอยากจะซ่อมอยากจะดูแลจักรยานฟื้นฟูให้ใช้งานได้ดีเราก็มาบริการท่านตรงนี้กันแล้วเชิญแวะมาใช้บริการกันได้เลยนะครับท่านจะเปลี่ยนบันไดถีบนะสายเบรกเปลี่ยนโซ่เปลี่ยนยางหรือมีส่วนไหนหักงอนะก็เอามาดูได้ก่อนนะครับฟื้นฟูจักรยานคันเก่าประหยัดเวลาประหยัดค่าใช้จ่ายใช้งานได้ศูนย์รับซ่อมจักรยานมาบริการกันตรงนี้แล้วท่านก็แวะมาเรียกใช้บริการกันได้เลยครับ ทีมงานของเราเดินทางมากันตรงนี้มีจักรยานที่ชำรุดแล้วถ้าขายเป็นเศษเหล็กก็ได้ราคาไม่เยอะครับแต่ถ้าเอามาซ่อมแซมฟื้นฟูให้ใช้งานได้ยังได้ประโยชน์นะครับนะใช้สอยในบ้านในเรือนปั่นออกกำลังกายปั่นเล่นปั่นใช้งานเราก็มาบริการฟื้นฟูจักรยานของท่านถึงหน้าบ้านหน้าเรือนนะเชิญเลยครับเรียกใช้บริการหน่วยทีมงานรับซ่อมจักรยานเคลื่อนที่ของเราได้วันนี้มาบริการท่านถึงหน้าบ้านหน้าเรือนท่านแล้วมีจักรยานที่อยากให้เราซ่อมแซมฟื้นฟูมาพร้อมอะไหล่เครื่องไม้เครื่องมือวันนี้ช่างเตรียมมาพร้อมบริการท่านเช็คดูได้ก่อนจะซ่อมหรือจะเปลี่ยนอะไรอย่างไรก็ค่อยบอกช่างเราอ่าวันนี้มาแล้วอย่าให้เสียโอกาสอย่าให้เสียเวลายกมาให้ดูยกมาให้เช็คเรายินดีบริการดูให้ฟรีเลยนะครับเรียกหน่วยบริการของเราได้ทันทีที่รถหน่วยบริการตรงนี้เลยนะครับจักรยานชำรุดเสียหายเรามาบริการซ่อมจักรยานถึงที่บ้านหน้าบ้านหน้าเรือนท่านบริการกันตรงนี้แล้วนะครับหน่วยบริการรับซ่อมจักรยานอุปกรณ์อะไหล่จักรยานทั้งเก่าและใหม่นะต้องการจะซ่อมต้องการจะปะยางต้องการจะเปลี่ยนโซ่ เราก็มาบริการซ่อมให้ถึงหน้าบ้านหน้าเรือนท่านครับพี่น้องที่อยู่ด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวาหากท่านมีจักรยานที่ชำรุดต้องการให้เราซ่อมแซมดูแลจักรยานเราก็มาบริการท่านแล้วนะครับนะทั้งจักรยานเก่าและจักรยานที่มีปัญหาฟื้นฟูจักรยานต้องการซ่อมแซมเราก็ยินดีนะดูให้ฟรีเลยนะครับเรียกใช้บริการทีมงานซ่อมแซมจักรยานวันนี้มาบริการท่านถึงหน้าบ้านหน้าเรือนกันเลยนะครับราคาไม่แพงให้เราเช็คดูได้ก่อนนะครับนะไม่ต้องกลัวว่าจะเสียสตุ้งสตังค์ท่านมีจักรยานแบบธรรมดาคันเล็กคันใหญ่จักรยานเกียร์เราก็ยินดีดูแลซ่อมแซมให้นะครับหรือเป็นจักรยานของน้องๆหนูๆไว้ปั่นเล่นปั่นไปโรงเรียนหากจักรยานท่านเสียก็นำมาเช็คดูได้ก่อนนะครับศูนย์รับซ่อมจักรยานบริการหน้าบ้านหน้าเรือนท่านมาถึงที่ถึงทางมาถึงหน้าบ้านหน้าเรือนท่านแล้วก็เรียกใช้ศูนย์รับซ่อมจักรยานเคลื่อนที่ตรงนี้ได้เลยนะครับหากท่านมีจักรยานที่ชำรุดเสียหายหรือท่านต้องการให้เราตรวจเช็คเปลี่ยนอะไหล่เราก็มีอะไหล่มาพร้อมนะเครื่องไม้เครื่องมือช่างวันนี้อุปกรณ์เดินทางมาถึงที่กันเลยทีเดียวนะครับนะเอามาตรวจเอามาเช็คเอามาดูก่อนได้นะครับนะแล้วตัดสินใจจะซ่อมหรือไม่ซ่อมเดี๋ยวบอกช่างของเราได้เลยช่างของเราใจดีมีความสามารถวันนี้เดินทางมาบริการซ่อมจักรยานให้ถึงหน้าบ้านหน้าเรือนท่านนะครับนำจักรยานของท่านมาตรวจเช็คได้เลยนะอยากจะซ่อมอยากจะดูแลจักรยานฟื้นฟูให้ใช้งานได้ดีเราก็มาบริการท่านตรงนี้กันแล้วเชิญแวะมาใช้บริการกันได้เลยนะครับท่านจะเปลี่ยนบันไดถีบนะสายเบรกเปลี่ยนโซ่เปลี่ยนยางหรือมีส่วนไหนหักงอนะก็เอามาดูได้ก่อนนะครับฟื้นฟูจักรยานคันเก่าประหยัดเวลาประหยัดค่าใช้จ่ายใช้งานได้ศูนย์รับซ่อมจักรยานมาบริการกันตรงนี้แล้วท่านก็แวะมาเรียกใช้บริการกันได้เลยครับ ทีมงานของเราเดินทางมากันตรงนี้มีจักรยานที่ชำรุดแล้วถ้าขายเป็นเศษเหล็กก็ได้ราคาไม่เยอะครับแต่ถ้าเอามาซ่อมแซมฟื้นฟูให้ใช้งานได้อย่างได้ประโยชน์นะครับนะใช้สอยในบ้านในเรือนปั่นออกกำลังกายปั่นเล่นปั่นใช้งานเราก็มาบริการฟื้นฟูจักรยานของท่านถึงหน้าบ้านหน้าเรือนนะเชิญเลยครับเรียกใช้บริการหน่วยทีมงานรับซ่อมจักรยานเคลื่อนที่ของเราได้วันนี้มาบริการท่านถึงหน้าบ้านหน้าเรือนท่านแล้วมีจักรยานที่อยากให้เราซ่อมแซมฟื้นฟูมาพร้อมอะไหล่เครื่องไม้เครื่องมือวันนี้ช่างเตรียมมาพร้อมบริการท่านเช็คดูได้ก่อนจะซ่อมหรือจะเปลี่ยนอะไรอย่างไรก็ค่อยบอกช่างเราอ่ะวันนี้มาแล้วอย่าให้เสียโอกาสอย่าให้เสียเวลายกมาให้ดูยกมาให้เช็คเรายินดีบริการดูให้ฟรีเลยนะครับเรียกหน่วยบริการของเราได้ทันทีที่รถหน่วยบริการตรงนี้เลยนะครับจักรยานชำรุดเสียหายเรามาบริการซ่อมจักรยานถึงที่บ้านหน้าบ้านหน้าเรือนท่านบริการกันตรงนี้แล้วนะครับหน่วยบริการรับซ่อมจักรยานอุปกรณ์อะไหล่จักรยานทั้งเก่าและใหม่นะต้องการจะซ่อมต้องการจะปะยางต้องการจะเปลี่ยนโซ่ เราก็มาบริการซ่อมให้ถึงหน้าบ้านหน้าเรือนท่านครับพี่น้องที่อยู่ด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวาหากท่านมีจักรยานที่ชำรุดต้องการให้เราซ่อมแซมดูแลจักรยาน เราก็มาบริการท่านแล้วนะครับนะทั้งจักรยานเก่าและจักรยานที่มีปัญหาฟื้นฟูจักรยานต้องการซ่อมแซมเราก็ยินดีนะดูให้ฟรีเลยนะครับเรียกใช้บริการทีมงานซ่อมแซมจักรยานวันนี้มาบริการท่านถึงหน้าบ้านหน้าเรือนกันเลยนะครับราคาไม่แพงให้เราเช็คดูได้ก่อนนะครับนะไม่ต้องกลัวว่าจะเสียสตุ้งสตังค์ท่านมีจักรยานแบบธรรมดาคันเล็กคันใหญ่จักรยานเกียร์เราก็ยินดีดูแลซ่อมแซมให้นะครับหรือเป็นจักรยานของน้องๆหนูๆไว้ปั่นเล่นปั่นไปโรงเรียนหากจักรยานท่านเสียก็นำมาเช็คดูได้ก่อนนะครับศูนย์รับซ่อมจักรยานบริการหน้าบ้านหน้าเรือนท่านมาถึงที่ถึงทางมาถึงหน้าบ้านหน้าเรือนท่านแล้วก็เรียกใช้ศูนย์รับซ่อมจักรยานเคลื่อนที่ตรงนี้ได้เลยนะครับหากท่านมีจักรยานที่ชำรุดเสียหายหรือท่านต้องการให้เราตรวจเช็คเปลี่ยนอะไหล่เราก็มีอะไหล่มาพร้อมนะเครื่องไม้เครื่องมือช่างวันนี้อุปกรณ์เดินทางมาถึงที่กันเลยทีเดียวนะครับนะเอามาตรวจเอามาเช็คเอามาดูก่อนได้นะครับนะแล้วตัดสินใจจะซ่อมหรือไม่ซ่อมเดี๋ยวบอกช่างของเราได้เลยช่างของเราใจดีมีความสามารถวันนี้เดินทางมาบริการซ่อมจักรยานให้ถึงหน้าบ้านหน้าเรือนท่านนะครับนำจักรยานของท่านมาตรวจเช็คได้เลยนะอยากจะซ่อมอยากจะดูแลจักรยานฟื้นฟูให้ใช้งานได้ดีเราก็มาบริการท่านตรงนี้กันแล้วเชิญแวะมาใช้บริการกันได้เลยนะครับท่านจะเปลี่ยนบันไดถีบสายเบรกเปลี่ยนโซ่เปลี่ยนยางหรือมีส่วนไหนหักงอนะก็เอามาดูได้ก่อนนะครับฟื้นฟูจักรยานคันเก่าประหยัดเวลาประหยัดค่าใช้จ่ายใช้งานได้ศูนย์รับซ่อมจักรยานมาบริการกันตรงนี้แล้วท่านก็แวะมาเรียกใช้บริการกันได้เลยครับ ทีมงานของเราเดินทางมากันตรงนี้มีจักรยานที่ชำรุดแล้วถ้าขายเป็นเศษเหล็กก็ได้ราคาไม่เยอะครับแต่ถ้าเอามาซ่อมแซมฟื้นฟูให้ใช้งานได้ยังได้ประโยชน์นะครับนะใช้สอยในบ้านในเรือนปั่นออกกำลังกายปั่นเล่นปั่นใช้งานเราก็มาบริการฟื้นฟูจักรยานของท่านถึงหน้าบ้านหน้าเรือนนะเชิญเลยครับเรียกใช้บริการหน่วยทีมงานรับซ่อมจักรยานเคลื่อนที่ของเราได้วันนี้มาบริการท่านถึงหน้าบ้านหน้าเรือนท่านแล้วมีจักรยานที่อยากให้เราซ่อมแซมฟื้นฟูมาพร้อมอะไหล่เครื่องไม้เครื่องมือวันนี้ช่างเตรียมมาพร้อมบริการท่านเช็คดูได้ก่อนจะซ่อมหรือจะเปลี่ยนอะไรอย่างไรก็ค่อยบอกช่างเราอ่าวันนี้มาแล้วอย่าให้เสียโอกาสอย่าให้เสียเวลายกมาให้ดูยกมาให้เช็คเรายินดีบริการดูให้ฟรีเลยนะครับเรียกหน่วยบริการของเราได้ทันทีที่รถหน่วยบริการตรงนี้เลยนะครับ